สวัสดีครับ หลังจากที่ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ได้ทำระบบการแสดงผลข้อมูลจาก Google Sheet นะครับให้สวยงามด้วย Data Table ไปแล้วนั้นนะครับ ก็มีสมาชิกให้ความสนใจนะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ ว่าถ้าอยากทำลิงก์ด้วยนะครับ ในตารางทำได้ไหม เวลาคลิกแล้วก็อาจจะให้ไปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไปเปิดตัวอย่างไฟล์เปิดรูปภาพดูอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อยอดกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดโปรเจกต์งานเดิมขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งโปรเจกต์งานเดิมของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็คือดึงข้อมูลนะครับมาแสดงในรูปแบบของตารางนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเพิ่มนะครับตารางที่มันสามารถทำลิงก์ได้นะครับ ผมก็จะมาที่ Google Sheet เดิมก่อนนะครับ จากนั้นจะมาเพิ่มคอลัมน์ G ขึ้นมานะครับ สมมติว่าคอลัมน์นี้จะเป็นลิงก์นะครับ ผมก็จะเพิ่มนะครับชื่อคอลัมน์ว่าลิงก์ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับจะไปเอาตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างงานที่นักเรียนอัปโหลดงานส่งนะครับเนี่ยงานกราฟิกอย่างเงี้ยนะครับ จะเอาตัวอย่างงานมานะครับ เพิ่มในคอลัมน์นี้นะครับอ่าก็จะไป Copy มาเลยนะครับ สิบสอง นะครับ Record ตัวอย่าง Ctrl C มาที่ชีตนี้นะครับ ก็วางนะครับอ่าวางงานตัวอย่างลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับเอาเมาส์ชี้ที่ลิงก์แล้วก็คลิกดูนะครับ มันก็เปิดดูได้ตามปกตินะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เราจะให้ไปคลิกลิงก์นะครับ ใน Data Table ของเราเราจะทำยังไงนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มคอลัมน์ G ขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็มีลิงก์นะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดของเราครับ มาที่ code dot จี เอส นะครับ รหัส .gs ตรงนี้นะครับ ให้มาแก้บรรทัดที่ เก้า นะครับ เปลี่ยนจากคอลัมน์ F นะครับ ก็ขยายออกเป็นคอลัมน์ G นะฮะ อย่างนี้นะครับ คอลัมน์ G ครับ เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวนี้โค้ดก็ต้องเปลี่ยนเป็น G นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ JavaScript ครับ .html นะครับ เราก็จะต้องมีคอลัมน์เพิ่มเข้ามานะครับ อีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับอ่า Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ คอลัมน์สุดท้ายนี่ไม่ต้องมีนะครับ ไม่ต้องมีคอมมานะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลิงก์นะครับอ่าเป็นหัวคอลัมน์นะครับ ชื่อว่าลิงก์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วเราลองมา refresh ดูซินะครับว่ามันดึงข้อมูลคอลัมน์ G มาเพิ่มอ่ามาแล้วนะครับเนี่ยเพิ่มมาให้เราแล้วครับลิงก์นะครับ แต่ตอนนี้เราจะยังคลิกไม่ได้หรือว่ากดไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากให้กดได้ทำยังไงต่อนะครับอ่าเราก็กลับมาที่โค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ เพื่อไม่ให้ท่านผิดพลาดในการพิมพ์เอานะครับ เมื่อเปิดนะครับโค้ดที่แชร์ให้ท่านก็จะมา Copy เอาตรงนี้นะครับ ผมทำให้แบบสอง สองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ แบบแรกก็คือตัวนี้นะครับ แบบแรก Ctrl C นะครับ อันนี้จะเป็นการลิงก์ข้อความธรรมดานะครับ แล้วก็มา Copy ทับตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลบออกไปเลยนะครับ แล้ว Ctrl V ตัวนี้ไปแทนนะครับ ลิงก์ตัวนี้ลงไปแทน เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเลย บันทึกเสร็จอ่ะมา refresh ดูผลงานนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ยเวลาเอาเมาส์ชี้นะครับ ก็จะเป็นรูปมือนะครับ สามารถที่จะกดลิงก์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกดูซิครับ เนี่ยเรียบร้อยครับพอเราคลิกดูนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็โชว์ พี ดี เอฟ ถ้าเป็นรูปภาพก็โชว์รูปภาพแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ลิงก์ได้เรียบร้อยครับก็จะไปเปิดตามลิงก์นะครับ ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ รูปภาพที่อยู่ใน Google Drive ของเราก็เปิดดูได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือนะครับถ้าเรานะครับอยากให้สวยๆนะครับ ไม่ใช้ตัวหนังสือนะครับ แต่อยากได้เป็นรูปภาพนะครับ แทนจะทำยังไงอ่าก็ไปหาดาวน์โหลดรูปภาพมานะครับ เช่นนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Flat Icon นะครับ ไปที่ Flat Icon F L A T I C O N นะครับ จากนั้นมา search ตรงนี้ครับ เช่นอยากได้นะครับตัวอย่างรูปภาพ Preview นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Preview ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหารูปนะครับอ่าสมมติว่าจะเอารูปครับหรือจะใช้ตัวอย่างรูปดาวน์โหลดก็แล้วแต่จุดประสงค์ของเรานะครับ ว่าเรากำลังจะทำ Preview หรือว่าเราเรากำลังกำลังจะทำดาวน์โหลดนะครับมีรูปไหนที่อยากได้อ่ะยังไม่ถูกใจก็ next next page ดูซิดูหน้าต่อไปนะครับ ตัวไหนที่สวยๆนิดนึงอ่ะสมมติว่ารูปนี้ก็ได้อ่ะดู preview ดูตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ก็นะครับคลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลด พี เอ็น จี นะครับดาวน์โหลด พี เอ็น จี แล้วก็ฟรีดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟลงมาไว้ที่เครื่องเรานะครับ กดเซฟเลย พอเซฟเสร็จเราก็อัปโหลดรูปนี้นะครับ ขึ้นไปไว้ที่ Google Drive ของเรานะครับอ่าสมมติว่าผมจะอัปโหลดมาที่ Google Drive นะครับ ก็ My Upload File นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปนี้ครับ แล้วก็กด Open ขึ้นมานะครับ อัปโหลดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เมื่ออัปโหลดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ รูปไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวหานิดนึงนะครับ ถ้าจะให้เร็วก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อเลยนะครับ อย่างเงี้ยมาไหม V I E W อ่าไม่โชว์อีกอ่าไม่โชว์ อ่าเลื่อนหาตามธรรมดา ดูซินะครับมันเรียงยังไงนะครับ ภาษาไทยก่อนภาษาอังกฤษสุดท้ายใช่ไหมอ่ะไล่ไปหาตัว V U V W อ่ะเจอแล้วรูปนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกขวาครับ รับลิงก์ครับอ่ารับลิงก์ จากนั้นเปลี่ยนจำกัดนะครับเป็นทุกคนที่มีลิงก์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เราจะเอาลิงก์นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปทั้งหมดลิงก์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมแชร์โค้ดนี้ให้ ครับลิงก์ที่สองนะครับ ให้ Copy โค้ดนี้นะครับโค้ดนี้นะครับ อ่า Copy โค้ดนี้ อ่ารู้สึกว่า ตัวนี้หายไป เดี๋ยวนะครับ ลิงก์ปีกาหาย อ่ะ เดี๋ยวผมต้อง เคลียร์เรื่องโค้ดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนแชร์นะครับ อ่ะผมจะก๊อปแบบนี้นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C ก็มาแทนที่เดิมเลยนะครับตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราจะใช้ลิงก์เป็นรูปภาพ นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ ครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้คลิกขวา Format Document นิดนึง ไม่จัดให้เราอีกกดแท็บก็ได้ ครับกดแท็บก็ได้ แท็บกดแท็บ อ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับโค้ดนี้นะครับ เราจะต้องเอา ไอ ดี ของรูปภาพมาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอัปโหลดนะครับรูปขึ้นมาตรงนี้นะครับแทนที่เราจะก๊อปไปทั้งลิงก์เลยนะครับเราก็มาเลือกเอาเฉพาะ ไอ ดี นะครับตรงนี้นะครับ หลัง d slash นะครับหลัง d slash มาจนถึงแค่นี้นะครับก่อน slash view ครับก็คลิกขวาคัดลอก นะครับคัดลอกเอาเฉพาะ ไอ ดี มันแล้วก็เสร็จสิ้น เสร็จแล้วกลับมาตรงนี้นะครับตรงคำว่า ไอ ดี รูปภาพนี้ลบออกนะครับลบคำว่า ไอ ดี รูปภาพออกครับเหลือถึงเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้กดบันทึกครับ อ่าบันทึกอ่าเรียบร้อยนะครับบันทึกเรียบร้อย แล้วก็มา refresh ดูผลงานครับ มาไหม มาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ลองคลิกที่รูปนี้ดูนะครับ เปิดรูปขึ้นมาไหมเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องสวยงามนะครับ อ่าเปิดรูปขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นรูปก็เปิดรูป ถ้ามันเป็น พี ดี เอฟ มันก็คือเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็จบนะครับ ก็ดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Preview และดาวน์โหลดครับก็อยู่ในปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ วิธีการทำลิงก์นะครับให้กับ Data Table ของเรานะครับ โดยจะทำเป็นลิงก์ตัวหนังสือหรือรูปภาพแล้วแต่เราชอบนะครับ เดี๋ยวนะครับโค้ดนี้ผมจะแชร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมบูรณ์แล้วก็ก๊อปวางแบบนี้ทั้งชุดเลยนะครับ หรือจะเป็นข้อความก็ทั้งชุดแบบนี้นะครับ ตามตัวอย่างในคลิปสอนนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ